นะคะ วันนี้เราก็มี
รวมถึงอาหารค่ะน้องฟ้า ต้องบอกเลยว่าอาหารทุกร้าน
ให้สมาคมสื่อสารมวลชนแห่งจังหวัดสุโขทัยจัดงานเทศกาลอาหาร ซึ่งคำนึงถึงความสะอาดรสชาติอาหาร ซึ่งเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ท้องถิ่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณพระศรีรัตนตรัยบารมีพระแม่ย่าพ่อขุนจงคุ้มครองประทานบันดาลพรให้ทุกท่านประสบแต่ความ
โชว์การแสดงของศิลปินนักร้องชื่อดัง เอิ้นขวัญวรัญญา นักแสดงดนตรีร่วมสมัย การเทโวสุโขทัยและมิสเตอร์เทโวสุโขทัย
พร้อมแล้ว 3 2 1 ขึ้นกับจังหวัดสุโขทัยต่อไปเรื่อยๆค่ะ
อาจารย์แผนกวิชาอาหารและโภชนาการ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุโขทัยครับ
ท่านอาจจะมาล้วงเคล็ดลับ
ใช่
จากการประกวดครั้งนี้ก็ได้นะ
เดี๋ยวพบกันได้ที่ตลาดแดกเบี้ยต่อใช่ไหมคะกับชุมชนนี้
เพราะว่า เพราะว่าเพื่อชุมชนเนี่ยเต็มที่ให้ทำอะไรทำได้หมดนะคะเพื่อชุมชนของเรานะคะโดยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะมาร่วมส่งกำลังใจเป็นแรงเชียร์แรง